สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆราคาไม่แพงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะรถที่ขับดีและก็น่าใช้มากๆเลยนะคะ Mazda 3 เครื่องยนต์ 1,604 ประตูเกียร์ออโต้ปี 2007 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 119,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งแค่เดือนละ 4-5,000 บาท ขอคนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ ราคาไม่แพงแล้วก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสภาพสวยๆราคาไม่แพงเลยนะคะแม็กก็ลายสวยด้วยนะ เป็นเครื่องยนต์ 1,600 เบนซินค่ะด้วยเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ซื้อสดยินดีเลยนะคะ เล่มทะเบียนเราพร้อมโอนจัดไฟแนนซ์ได้นะคะฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ airbag คู่พวงมาลัย multifunction ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าค่ะ เครื่องเสียง standard AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ น่าใช้ค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบขับดีมากๆราคาไม่แพงฟรีดาวน์อีกต่างหากนะ อยู่ที่เครดิตของคนซื้อเลยนะคะ คนซื้อรายรับรวมแค่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ แอร์เย็นสุดๆเลยค่ะ ราคาไม่แพงเลยนะ 119,000 บาทเท่านั้นค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีจริงๆค่ะคันนี้ ใครกำลังมองหารถราคาไม่แพงสภาพสวยนะคะคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะหน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1,600 เบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี SI นำหน้า SIAMP 10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะมาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีจริงๆค่ะคันนี้แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ